พูดถึงเรื่องบอกว่าตะโกนอย่างไรให้เสียงมันดัง แล้วก็ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย มีหลากหลายวิธี แต่ต้องเริ่มต้นต้องเริ่มต้นตั้งแต่ให้เราเนี่ยได้ไปรู้จัก ไปเพิ่มพื้นที่นะครับ ไปแลกเปลี่ยนเพื่อหาเพื่อนหาข่ายนะครับ แล้วก็ เพื่อเพิ่มการตะโกนของพวกเราเนี่ยให้ดังมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นเสียงเดียวกันมากยิ่งขึ้นครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ใน บ่อนี้ ที่อยู่ในบ่อนี้ ก็ ก็ขอเชิญไปเบรกแล้วก็ทานกาแฟนะครับ
เหมือนกันแต่ผมอยู่ต่างประเทศแล้วก็ผมก็จะหยุดเวลาผมแปลงานเนี่ย
ความมีเสน่ห์ของความไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าคือไม่รู้เรื่องก็คือไม่จำเป็นต้องไปบังคับให้มันรู้เรื่อง ก็คือพอเราไม่รู้เรื่องคือเพราะว่ามันไม่ใช่งานวิชาการ มันเป็นงานทางศิลปะคือ แล้วก็การไม่รู้เรื่องของเราเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องความโง่ของเรานะฮะ มันเป็นการจุดประกายความคิดทำไมเราถึงไม่รู้เรื่องและทำให้เราคิดต่อว่า คือพอเราไม่รู้เรื่องเนี่ย มันคือคำถามฮะ พอเราไม่รู้เรื่องเรามันจะเกิดคำถามในใจเราทำไมเอ๊ะทำไมเราไม่เข้าใจตรงนี้ เขาทำให้เราไปคิดต่อ การคิดต่อนั่นแหละ ผมถือว่าเป็นการจุดประกายฮะเป็นการจุดประกายสำหรับผู้อ่านคือถ้า คือผมไม่ได้ต้องการให้รู้เรื่องเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะก็คือหน้าที่ของผมก็คือผมส่งผ่านความคิดไปแล้ว ผมก็ต้องการกระตุกความคิดอ่ะคือการหยุดนั่นแหละ นั่นแหละคือการกระตุกทางความคิด และก็ที่เราไม่รู้เรื่องณเวลาหนึ่งเนี่ย ก็ทิ้งมันทิ้งไปเลย อ่านชิ้นนั้นไม่รู้เรื่องลองไปอ่านชิ้นอื่นหรือไม่ก็อีกหนึ่งเดือนให้หลัง ประสบการณ์เราอ่ะคือความคิดของเราเนี่ยมันเติบโตไปเรื่อยๆคือจากประสบการณ์ชีวิตว่าการอ่านเนี่ย มันทำให้เราเติบโตทางความคิด ก็เหมือนกันเวลาผมอ่านสิ่งบางอย่างไม่รู้เรื่องผมก็ทิ้งมันไปบางทีเป็นปีเพราะผมกลับมาอ่านใหม่ผมรู้เรื่อง เพราะว่า ผมได้มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นรอบๆชีวิตไออ่าคือมีข้อมูลเพิ่มเติมเงี้ยทำให้ผมเข้าใจมันมากขึ้น ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าอ่านแล้วไม่รู้เรื่อง หนังสือทุกเล่มอ่ะ ถ้าหากว่าเราอ่านได้ถ้าถ้าไม่รู้เรื่องก็คือพักไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนแล้วก็ไปอ่านเล่มอื่นก็ได้
อันนี้ทำภาพชีวิตส่วนตัวกันแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ครับถามนิดเดียว
ครับครับ
เล่มนี้เนี่ยใช้เวลาในการเขียนเนี่ยกี่ปี แล้วก็ เขียนครั้งเดียวแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย
เขียนสิบปีฮะคือตั้งแต่กลับมาอยู่เมืองไทย
สิบปีครับสิบปี
สิบปี
สิบปีแล้วก็
หนูได้ยินแต่ว่าเชเชหนูไม่เคยอ่านบทกวีของพี่คำว่าเชเชแต่หนูเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้
สิบปี
อะไรนะอ๋อแน่นอนครับก็คือมันมีมากกว่านี้คือที่ที่ ก็คือบรรณาธิการคัดมาเพื่อจะเป็นคอนเซ็ปต์เล่ม ก็จริงๆชื่อหนังสือก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดหรอกมีเรื่องภาคใต้มีเรื่องหลายๆอย่าง ก็
แต่พี่เชคะ คนเราเนี่ยบางทีก็มีศิลปะในตัวเองที่แตกต่างกันไปนะ
ครับ ใช่
บางคนอาจจะพูดเก่งนะ บางคนอาจจะเขียนเก่ง แต่บางคนเนี่ยไปนั่งใกล้ๆใครเนี่ยก็รู้สึกอบอุ่น
ใช่
แล้วเขาก็ใช้ศิลปะในการพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนี่ยทำให้คนใกล้ชิดเนี่ยเอ่อเข้าใจแล้วก็แบบยังไงอ่ะเห็นด้วย
ใช่
เออออห่อหมกไปด้วยได้ มันก็มันก็แล้วแต่คนเหมือนกันนะพี่เช
ก็ผมว่ามันคือความหลากหลายฮะคือไม่จำเป็นจะต้องมาเขียนหนังสือเหมือนผมถ้าคุณไม่ถนัดคุณอาจจะเป็นนักพูดก็ได้หรือว่าถ้าน้อยที่สุดก็คือเป็นนักฟังที่ดีอ่ะนักฟังที่ดีการฟังเนี่ยคือมันก็ได้ความคิดอ่ะคือคือคนเราอ่ะต้องคิดนะฮะคือถ้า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 เราไม่คิดเลยเนี่ยเราก็จะตามคนอื่นตลอดอ่ะคือเราก็จะไม่มีความเป็นตัวของตัวเองในการที่จะ
ไม่มีลายเซ็นของตัวเองอะ
อ่า คือคือทุกอย่างเราก็จะถูกจูงจมูกฮะคือถ้าเราไม่คิดเองบ้างคือคือ
เดี๋ยวถามเพิ่มเดี๋ยวถามเพิ่ม
อ่าเดี๋ยวนะคือคือถ้ามองแบบอิสลามก็จะบอกว่า fuck it ก็คืออิสลามก็จะสอนตลอดว่าให้คิดให้คิด
ถามถามเพิ่มผมขอก่อน
บทกวีผมอ่ะผมก็ตอบได้ได้อย่างไม่ไม่อายใครก็คือผมรับใช้ตัวเองรับใช้ความรู้สึกของตัวเองแต่หากมันจะมีคุณค่าต่อสังคมบ้างหรือไม่นั้นน่ะก็คือให้ไปอ่านดูเพราะว่าคือถ้าหากว่าผมมีจิตสำนึกทางสังคมบทกวีของผมมันก็มีออกแน่นอนถ้าผมมีจิตสำนึกทางรักความยุติธรรมบทกวีของผมก็จะออกมาในซึ่งของการต่อสู้หรือว่าเรื่องของความรักยุติธรรมแต่ผมก็ไม่เคยคิดที่ว่าจะเขียนเพื่อสังคมนะเพื่อมาลายูนะเพื่อไทยนะเพื่ออะไรจริงๆคือเพื่อตัวเองก่อนแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเองรู้สึกแล้วก็แน่นอนที่สุดผมก็เชื่อว่าทุกคนน่ะมันมีความคิดของตัวเองอยู่แล้วถ้าเรามองความไม่เป็นธรรมถ้าเรามีจิตสำนึกตรงนั้นน่ะเราไม่ต้องมานั่งบอกว่าเออฉันจะเขียนเพื่อความเป็นธรรมไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเราให้ความเป็นธรรมมันเป็นเลือดเนื้อของเราดีกว่าให้มันเป็นจิตวิญญาณที่อยู่ภายในเราดีกว่าดังนั้นการเขียนก็คือเขียนจากจิตวิญญาณเขียนจากภายในเราคือถ้าหากว่ามันจะเพื่อสังคมหรือไม่ก็ดูที่ผลงานแล้วก็มันอยู่ในใจเราอ่ะเราไม่ต้องมาดัดจริตภาษาไทยเขาเรียกว่าดัดจริตคือมานั่งเอาอยากจะเขียนเรื่องความยุติธรรมเอาอยากจะเขียนเพื่อประชาชนเอาหาคำว่าประชาชนอยากเขียนเพื่อประชาธิปไตยเอาใส่พานแว่นฟ้าพานอะไรใส่ประชาธิปไตยประชาชนรากหญ้าคือไม่จำเป็นเนี่ยคือถ้าหากว่ามันอยู่ในข้างในเราอ่ะมันก็จะไหลออกมาเองเป็นบทกวีหรือว่าเป็นงานเขียนที่เป็นธรรมชาติกว่าแล้วก็คนอ่านก็จะรู้สึกว่าเออนี่คือมาจากตัวเขาจริงๆ
แสดงว่าท่านเนี่ยเขียนจากความรู้สึกมากกว่าความรู้
ผมให้ความสำคัญอยู่สามประการในการเขียนบทกวีก็คือหนึ่งก็คือความรู้สึกอันอ่อนไหวเพราะว่าแน่นอนที่สุดถ้าไม่ได้เขียนด้วยความรู้สึกอันอ่อนไหวคนอ่านก็จะไม่รู้สึกตามเราถ้าเราเขียนเรื่อง เศร้ามันก็ต้องเศร้าตาม ถ้าสนุกคนอ่านก็ต้องสนุก ถ้าเสียดเย้ยคนอ่านอ่านแล้วก็จะรู้สึกขบขันและสิทธิ์เสียดเย้ยด้วย สองก็คือความรู้นะฮะ ความรู้จำเป็นมากในงานเขียนไม่ใช่เฉพาะเฉพาะบทกวีนะฮะ หนึ่งความรู้สึกอันอ่อนไหวอันนี้สำหรับการเขียนบทกวีสองความรู้ความรู้นี่คือไม่จำเป็นจะต้องผ่านการเรียนในระบบการศึกษาเป็นชั้นๆเป็นปริญญานะความรู้เป็นการ เป็นประสบการณ์ชีวิตก็ได้ คุณอาจจะจบแค่ป หก คุณอาจจะเขียนหนังสือไม่ได้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าคุณมีสิ่งหนึ่งนะฮะคือคุณพูดได้การพูดด้วยความรู้ของคุณมันก็มีความหมายคุณอาจจะพูดอัดเทปแล้วก็ให้คนอื่นถอดมาก็ได้ก็เป็นบทกวีก็ได้ถ้าคุณมีความรู้สึกอ่อนไหวสามก็คือจินตนาการนะฮะบทกวีต้องมีจินตนาการ อ่าไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้อีกแต่ผมให้ความสำคัญสามอย่างในการเขียน แต่ว่าอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะฮะไม่ได้ความรู้เยอะเกินไปเพราะว่าถ้าความรู้เยอะเกินไปมันก็จะแข็งแข็งมันจะไร้ความรู้สึกไป
ไร้ฉันทลักษณ์เนี่ย มันยังไง ผมผู้ดำเนินรายการ